สวัสดีครับตอนนี้ในช่อง Ajectpro นะครับเราก็กลับมาในเกมแท็บกันอีกแล้วนะไม่ใช่เกมเบม สวัสดีครับตอนนี้ในช่อง Ajectpro นะครับเราก็กลับมาในเกม ARBS กันอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเผ่าบักตัวเหียกนะครับซึ่งข่าวนี้บอกเลยนะตามคำขอนะครับมีหัวหน้าเผ่าแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตรงหัวหน้าเผ่าตัวเหียกเนี่ยโคตรใหญ่เลยนะครับนะเพราะว่ามันตัวใหญ่2เท่าสำหรับไอ้พวกตัวพวกนี้เลยนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าเดือดแน่นะครับนะแล้วผมลืมบอกนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้เนี่ยผมอัพมา เท่ากับพวกกอริลลาหัวหน้าเลยนะครับนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาครับสำหรับชุดแรกนะครับผมได้เรียกพลม้ากับพวกสปาร์ตันเฮ้ยเฮ้ยเหยียบพวกตัวเองเฮ้ยเฮ้ยเหยียบพวกตัวเองโอ้โหมันไม่ดูอะไรเลยนะครับไอ้พวกคนม้าโอ้กากกว่าเขายังไปเหยียบเขาอีกนะครับ unit เยอะกว่าโอ้เสือกกากกว่าเขานะครับเอาละตอนนี้นะครับนะคนป่าจะช่วยยิงนะครับแนวหนุนหลังให้โอ้โหโคตรข้างโคตรบ้าบาบิดอนโอ้โหเอาละตอนนี้มันหลุดมาแล้วพวกเราข้างมันมันตายแล้วเว้ยโอ้โหดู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 พวกตัวเหียกฆ่าโคตรโหดเลยนะครับโอ้โหดูดิดูดิดูดิแม่งโคตรโหดโอ้โหโอ้นี่มันปาดเฉือนกว่าสไปโนซอรัสอีกนะเนี่ยโอ้โหนี่มันตัวเหียกพันซอมบี้มหาปลัย2018เฮ้ยไม่ใช่2020โอ้โหดูบอสมันดิดูบอสมันอ่ะดูบอสมันดิโคตรตัวโคตรใหญ่เลยนะครับโคตรข้างโอ้โหถ้าเป็นเราเห็นในชีวิตจริงนี่จะเป็นยังไงวะนะครับตัวเหียกเดินอยู่นะครับนะถ้าเป็นบอสดูดิดูดิดูบอสมันดิตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะนะครับโอ้โหโคตรน่ากลัวนะครับโอ้โหดูดูดูฉันจะกินแกะแอะตาย เอาครับต่อมาลองส่งกองทัพไวเวิร์นดูนะครับซึ่งบอกเลยว่าไวเวิร์นนี่จะจิกแกขึ้นไปบนฟ้าเสมอไหร่นะบอกเลยโอ้โหดูหัวหน้ามัน ฉันจะดึงแก ไม่มีใครดึงฉันได้โอ้โหหัวหน้ามันโคตรน่ากลัวเลยนะผู้ชมดูไวเวิร์นบอก จากที่กูจะคีบมึงมึงคีบกูแล้วดูพวกนี้ดิอุ้ยผมว่า มันเป็นเผ่ามันเป็นตระกูลเดียวกันกับพวกสไปโนซอรัสแน่ๆเลยวะ ในเกมนะไม่ใช่ความเป็นจริงนะดูดิมันข้างพอๆกันเลยนะครับนะมันโคตรเดือดอะตะเกียนะครับมีตัวหนึ่งนะครับโดนจิกนะครับดูมันแย่งกันกินดูดิดูดิ อร่อยแว่ โอ้โห โหดเกินนะครับ เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับแก๊งกองทัพพี่โตนะครับซึ่งบอกเลยว่าส่งมา30ตัวสู้กับ16ตัวโอ้โหบอกเลยตัวเฮียกูจะไม่เว้นปานีมึงเด็ดขาดนะครับพี่โตก็ร้องแต่อาสีมาสามาตนตาลูกเดียวนะครับนะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะแม้ถึงจะตัวเองจะเจ็บขนาดไหนโดนกัดขนาดไหนก็ร้องอาสีมาสามาตนตาอีโนโอ้ตายแล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหบอกเลยไอหัวหน้าใหญ่ข้าม2ข้าม3นะครับโอ้โหโคตรเดือดดูดิ ดูดิดูดิแล้วพวกมันเร็วด้วยนะครับมันไม่ใช่เชื่องช้านะครับเวลา ต่อสู้เนี่ยมันเร็วมากเลยดูดิดูดิดูดิผมมองแทบไม่ทันอ่ะหน้ามันอ่ะกับปากมันอ่ะมันเคลื่อนที่เร็วมากนะครับพวกตัวเหียกดูดิดูดิโอ้โห โอ้ผมจะลืมชื่อ ไดโนเสาร์ตัวของมันจริงๆแล้วอ่ะมันชื่ออะไรมาคิโมซอรัสหรือเปล่าวะใช่ป่าวะนะครับผมเริ่มลืมอู้ดูตัวนี้ดูตัวนี้โอ้โหอ๋อปิ้น <laughs> ชนะแล้วนะครับนะโอ้โหแกไม่ตัวเอาไม่อยู่นะครับนะสำหรับชุดนี้แหม่ เอารับต่อมาต้องมาเจอกับแก๊งบาร์บีคอนเฮ้ยไม่ใช่นะครับแก๊งปลาไหลสามหัวนะครับซึ่งบอกเลยว่าคราวนี้นะครับนะมีแค่ตัวเดียวนะครับหัวหน้านะครับส่งมาแค่ตัวเดียวไม่งั้นมันจะโกงมันเกินไปนะครับเอาละโอ้โหบอกเลยว่าโอ้โหคาบแกพวกแกประมาทฉันเกินไปซะแล้วโอ้คีบคอหัวหน้าเลยนะครับตอนนี้โอ้โหไอหัวหน้าใหญ่นะครับคีบเต็มๆเลยนะครับเอาละ อู้ตัวมันใหญ่จริงว่ะเอาตอนนะครับตอนนี้นะครับนะหัวหน้าใหญ่ฝั่ง ปลาไหลสามหัวนะครับกำลังโดนยำเละอยู่นะครับโอ้โหแล้วตอนนี้นะครับฝั่งตัวเหียก็กำลังโดนยำเละอยู่นะครับส่วนลูกน้องกำลังไปจัดการส่วนลูกน้องแล้วครับนะ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าตัวเหียกมีสิทธิ์แพ้เยอะนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เป็น unit ที่ชั้นสูงมากโอ้โหตายตายตาย ไอ้พวกนี้บอกหัวหน้าครับหัวหน้าสู้คนเดียวนะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับดูลูกน้องมันโดนเหยียบทับอยู่ หัวหน้าตายนะครับรอดก็มาแล้วเฮ้ยดีเร็วโอ้โหที่เหลือกำลังโดนลุมกินอยู่นะครับ โอ้มันกัดบอลแล้วเหรอมันฆ่าบอลแล้วตายแล้วเหรอก็เหลือแต่กูแล้วสินะเรียบร้อยนะครับเอาละครับต่อมาแก๊งยากุซ่ากับคอมมานโดนะครับก็ได้ร่วมมือกันเพื่อกำจัดพวกเผ่าตัวเหียกให้สิ้นซากนะครับซึ่งบอกเลยว่าเอายากนะครับเอาดิเอาไอ้นี่แม่งสไลด์ตายนะครับ <laughs> ห่าจริงๆนะครับเอาละ เราต้องไปจัดการในตัวด้านหลังให้ได้นั่นก็คือไอ้พวกคอมมานโดโอ้โหมันปล่อยแก๊สพิษแล้วพิการ พิการไอ้นั่นใช้ตัวรากพื้นเลยนะครับโอ้ดูหัวหน้าโอ้โหเละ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 นะครับนะแก๊งคอมมานโดไม่รอดนะครับโอ้โหเละเละตุ้มเปะโอ้โห เอาดิ มันจะเก่งมาจากไหนไม่ทราบว่าโอ้โหตายตายไอ้นี่กูว่ามึงหนีเหอะรีบไปหาลูกหาเมียเรียบร้อยนะครับเอาละ โอ้ตายตายยังเร็วเอายังเหลืออีกนะครับยังเหลืออีกเหรอมึงยังรอดอีกเหรอโอ้โหนี่มันฝูงจระเข้ซอมบี้ชัดๆอ่ะแต่ผมเรียกมันตัวเหี้ย เอาละครับต่อมาตุลาการแห่งความดีนะครับพวกคิงคองก็ได้ลงพื้นที่มาแล้วก็บอกว่าฉันจะกำจัดแกให้สิ้นซากซะไอ้พวกเผ่านี้โอ้โหซึ่งบอกเลยว่าไอ้พวกนี้ฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องนะครับฟังภาษาคิงคองไม่รู้เรื่องนี่เอาละ เอาดิเอาดินี่แน่เจอลูกศิษย์หัวหน้าข่อยอีกหน่อยเป็นไงล่ะนี่นะหัวโบกโอ้โหปิ้นกันเลยทีเดียวนะครับนี่แน่นี่นะนี่เดี๋ยวฉันได้ไปจัดหัวหน้าแกไอ้พวกนี้บอกเอ้ยแกไม่สู้หัวหน้าฉันหรอกเหลือไงเหลือเดี๋ยวได้เจอกันหัวหน้าแกน่ะเอาละท่อจัดการให้หมดอุ้ยตอนนี้ท่อจะตายหมดแล้วอุ้ยตอนนี้โดนหัวหน้ามันสับแล้วโอ้โหหัวหน้าโดนต่อย แกเป็นอะไรมาจากไหนวะโอ้โหโดนทุบหัว <laughs> หนีเลยกู <laughs> หัวหน้าตัวเหี้ยบอกกูหนีแป๊บนะครับโดนทุบหัวทีนึงโอ้โหรู้สึกตอนนี้มีปัญหามากเลยนะครับเอาละโอ้โหเอาละต่อยไม่จำรู้ใช่ไหมว่ากูคือตุลาการแห่งความดี ตำรวจกอริลลาเอาละเหลือ3 คนเท่านั้นครับตำรวจกอริลลาโอ้โหโดนทุบทีเดียวหลับในนะครับปากยังติดอยู่กับค้อนอยู่เลยนะครับนะโอ้ โหดู โอ้ตายนะครับอันนี้มันทำอะไร สงสัยฝึกยืดแขนนะครับนะ โอ้ยมันโดนกูไอ้สัตว์ดิ ไปดีกว่าเล่นอะไรก็ไม่รู้ เอาครับต่อมาก็หนีไม่พ้นพวกฝูงแมงมุมที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อและเก็บเหยื่อไว้แช่แข็งเอาไว้กินตลอดทั้งปีนะครับนั่นก็คือตัวเหียกนั่นเองที่มันจะกินโอ้โหบอกเลยว่าตายผมบอกเลยว่าตัวเหียกเอายากนะครับนะ นะครับตัดทีนี่แม่งเป็นเอดเลยนะครับนะ <laughs> คิดได้ไงว่าเป็นเอดนะครับซึ่งบอกเลยว่าหัวหน้าอู้หูหัวหน้าแม่งกระโดดโชว์นะครับมันคือลีลาของหัวหน้าทุกเผ่าอยู่แล้วที่ต้องทำอะไรแปลกๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะ แต่ก็บอกเลยว่าถ้าหัวหน้ามันโดนนี่ก็เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะโอ้ตัวอะไรปิวโอ้แมงมุมปิวไปดูเลยนะครับนะเฮ้ยเอาเลยเว้ยผื่นมาแล้วเว้ยผื่นมาแล้วอีกสักพักมันตายแน่ๆนะครับนะไม่ว่าตัวอะไรก็ตามนะครับพวกนี้ถึงแม้พวกมันจะบางแต่มันมีพิษที่แหลมคมนะครับนะเจาะเกาะได้ทุกอย่างเอาละ เอาดิ เหลือตัวอะไรเอาอันนี้ยังไม่ตายอีกเอากัดมันลูกน้องกัดมันสังเกตว่าทุกตัวนะครับแทบจะเป็นผื่นหมดแล้วนะครับนะ <laughs> ติดเชื้อกันไปหมดนะครับดูไม่เป็นแม้แต่หัวหน้าด้วยซ้ำนะหัวหน้าก็ติดนะครับ เอาละครับตอนนี้ถึงเวลาที่ผมรอคอยแล้วครับระหว่างความบ้ากับความบ้ามาเจอกันจะเป็นยังไงนะครับโอ้ยตัวเฮียบอกกูจะบ้ากับมึงที่ดูทำคอยดูโอ้โหเอาเลยเว้ยเอาเลยนะครับนะสไปโนซอรัสอาจจะไม่ได้เก่งจริงแต่มันมีหมาหมูนะครับเอ้ยมันเก่งอยู่นะครับแล้วก็บ้าด้วยนะครับแต่ประเด็นก็คือพวกมันไม่มีหัวหน้านะครับนะ นะครับแต่เผ่าตัวเฮียมีหัวหน้าอาจจะชนะก็ได้นะครับมาดูกันนะซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหความบ้าเนี่ยมาพอกันดูไอ้กูจะกัดตูดมึงก็กัดหัวกูสิโอ้โหดูดิให้ศัตรูกัดหัวด้วยนะครับบ้าบอจริงๆโอ้โหโอ้โหดูพวกมันดูพวกมันโอ้โหดูสไปโนซอรัสโคตรบ้านะครับดูโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าสไปโนซอรัสจะเยอะกว่านะเนี่ยจำนวนนะครับสวยแล้วตอนนี้กำลังรุมฉีกกระชากรากเนื้อนะครับกับบอสตัวเหียกอยู่นะครับตัวเหียกบอกเฮ้ยได้จีแกก็มาทำฉันเลยแล้วมันดูกันว่าความบ้าแกความว่าฉันใครจะโหดกว่ากันเฮ้ยโอ้ฉันไม่อยากดมตูดแกฉันเหม็นโอ้เหม็นขี้โอ้ไม่อยากดมขี้โอ้กัดขาแล้วกัดขาแล้วกัดมัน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 คาบิโนซอรัส คาบิโนซอรัสตัวไหนวะไม่ใช่ครับคาบิโนซอรัสไม่ใช่คาบิโนโบโอโอ้ยอะไรวะนะมันจะเรียกแม่งแล้วตัวเฮียกนี่แหละนะครับนะโอ้นะครับโอ้โดนคีบคอโดนคีบคอนะครับลูกน้องโดนคีบคอช่วยด้วยครับบอสช่วยด้วยผมโดนคีบคอครับบอสผมโดนด้วยคีบคอครับเฮ้ยลูกน้องเฮ้ยแกทำอะไรลูกน้องฉันเฮ้ยแกอันนั้นมันเลขาฉันนั่นน่ะเลขาฉันโดนคีบคออีกแล้ว เอาตายเจอนะครับนี่เขาเรียกว่าลูกน้องโหดเอ้ายังไม่ตายนะครับไอ้นี่เอาเว้ยระวังเลขากับเลขาเอา ตาย เอาไอ้นี่ก็ตายโอ้ จบแล้วนะครับนะ ไม่สามารถสู้ได้นะครับนะตอนนี้หวังผลแล้วนะครับตอนนี้ความบ้า ยังเป็นตกเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับนะของสไปโนซอรัสนะครับ เอาละครับต่อมานะครับเผ่า T-rex ก็ได้ลงพื้นที่มาแล้วและพร้อมที่จะฉีกกระชากรากเนื้อนะครับนะหัวหน้ามันมาด้วยนะครับคราวนี้แต่บอกเลยมาแค่9ตัวไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับแต่ก็บอกเลยน่าจะสู้ได้นะครับโอ้โหไอ้นี่หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วเอาละนี่หัวหน้าอุ้ยกัดหัวกัดหัวนี่โอ้โหดูมันคาบได้ทั้งตัวเลยนะดูดิดูดิดูดิโอ้โหดูกัดขากัดขาเอาละเว้ยเอาละเว้ยหัวหน้า T-rex รู้นะครับรู้แล้วนะครับว่าไอ้นี่คือหัวหน้าไม่รู้ก็บ้าแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้ยโดนกัดขาโดนกัดขา แกกัดขาฉันไอ้หัวหน้า T-rex แล้วไงกูกัดขามึงกับมันแซ่บดีนะฮะกูไม่เคยกินขาตัวเหียกมาก่อนนะไอ้จะมันเฮ้ยเรียบร้อยนะครับมาช่วยน้องๆนิดหน่อยนะครับเพื่อมาจัดการหัวหน้าช่วยกันเอาละเฮ้ยตอนนี้นะครับ T-rex สวยแล้ว T-rex สวยแล้วประมาทเกินไปนะครับเรียกลูกน้องมาน้อยเกินเอาละตอนนี้เหลือแต่หัวหน้าซึ่งหัวหน้ามันก็บอกว่าแค่กูคนเดียวก็ไหวแล้วฮะสักกองทัพแหละสบายแอะเอากูนึกมึงตายเอาละโอ้โหตอนนี้นะครับทุกตัวรุม T-rex นะครับหัวหน้า T-rex ผมบอกเลยว่าไม่หมูนะครับนะไม่หมูแน่ๆนะครับคุณรุมมันขนาดไหนมีบอสตัวเหียขนาดไหนมารุมมันก็อาจจะยังไม่ตายนะครับเพราะมันอึดจริงมันของจริงนะครับหัวหน้า T-rex เนี่ยนะครับโอ้โห มาถึงแม้มันอาจจะกัดยากหน่อยนะครับเนี่ยโดนกัดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับตอนนี้หัวหน้า T-rex อย่าให้กูได้คาบหัวมึงอย่าให้กูได้คาบหัวมึงนะ บักบอสเดี๋ยวมึงเจอกับกูเดี๋ยวมึงเจอกับกูเดี๋ยวมึงเจอกับกูโอ้โหตอนนี้โดนคาบหูอยู่นะครับนะเพื่อไม่ให้ T-rex ได้ยินเสียงนะครับโอ้ผมพากไปมั่วแล้วนะครับนะพากตามสถานการณ์นะครับตอนนี้โอ้ยโดนจัดหางด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับจะเอาให้หางไปแบบไม่งอกนะครับเพื่อให้ตัวมันไม่สวยงามมึงคิดได้ไงเนี่ยตัวเหียกนะครับ เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยพากเนี่ยกูเริ่มเจ็บคอแล้วโอ้โหตอนนี้นะครับโอ้โห T-rex มันกัดหมดเลยว่ะตอนนี้นะครับลูกน้องจากตอนแรกเลยเยอะๆอ้าวตาย มึงตายท่านี้นี่นะ มึงตายท่านี้เหรอ ตะกี้มันตายท่ายืนนะครับท่านผู้ชมแล้วทำไมท้องมันบวมๆวะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย <laughs> สงสัยเป็นตัวเมียเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพศผู้ดิวะ แปลงเพศมาปะเนี่ยถามจริง เอาละต่อมาต้องมาเจอกับสัตว์กินพืชกันนะฮะซึ่งมาดูกันเลยนะครับกับพวกตัวเหี้ยความบ้าคลั่งมันเดือดอยู่แล้วเอาล่ะแองกิโลซอรัสฟาดครั้งเดียวตายได้ลงพื้นที่มาด้วยนะครับพร้อมที่จะฟาดตัวเหี้ยทุกตัวโอ้โหฟาดทีนึงตัวไหนแม่งได้รับรางวัลโชคดีไปวะตะกี้ <laughs> น่าจะเจ็บโอ้โหยิงดอกไปแล้วนะครับสักตัวเรามันต้องนอนนะครับตะกี้เอาโดนกัดหัวแล้วโดนกัดแล้วเฮ้ยอย่าให้มันเล่นงานนายมีอาวุธที่แรงที่สุดในโลกอย่าทำพลาดล่ะอย่าทำพลาดเอาละเอาละนายต้องฟาดมันนายต้องฟาดมันจับเฮ้ยเอาละตอนนี้โอ้โหตัวเหี้ยแม่งโคตรบ้าคลั่งเลยโอ้โหตายนะครับแองกิโลซอรัสกูตายอ้าวโอ้โหตายจากท็อปกูบินไปด้วยเลยนะครับนะแล้วตอนนี้หัวหน้าอ้าวหัวหน้าเผ่าสัตว์กินพืชตายนะครับเอาละอ่ะตอนนี้เหลือตัวอะไรมั่งเอ้า ก็ตายเร็วแท้ล่ะ โอ้ตายหมดแล้วนะครับ เอาครับตอนนี้นะครับผมเรียกไอ้พวกบ้าสเตียรอยบ้ากล้ามมาด้วยแล้วก็พี่น้องแจ็คสันนะครับเอามาแจัดเต็มมาดูสิเอาดิกอริลล่าดูสิจะชนะเปล่าฮะกอริลล่าร่วมมือกันอีกฮะเอาดูดิโอ้โหโดนฟาดแหลกโอ้โหผมได้ยินแต่เสียงตุบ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 นะครับนะแต่ก็บอกเลยว่าโอ้ฉันไม่กลัวแกหรอกฉันคือตัวใหญ่ที่สุดแล้วเฮ้ยทุกคนมาดูไอ้ตัวนี้เร็วตัวมันใหญ่จริงๆไหนขอดูหน่อยตัวมันใหญ่จริงๆแบบมึงเรียกกูมาดูทำไมเนี่ยทำไมมึงไม่ตีเนี่ยนะครับนะบ้าจริงๆเอาละโอ้โหโดนกัดคอเอาละโอ้โหตอนนี้เหลือตัวเดียวเท่านั้นนะครับดูทรงแล้วนะครับน่าจะเหลือแต่ไอหัวหน้าตัวเหียกเท่านั้นนะครับหัวหน้าตัวเหียกบอกโอ้ทุบฉันมาเลยฉันอยากโดนทุบโอ้รู้จักไหมหลังฉันเหนียวยิ่งกว่าอะไรซะอีกมีดยังกรีดฉันตัวฉันยังไม่เข้าเลยฮะหวังอะไรกับแค่ไอ้ลูกตุ้มหนามกระจอกนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ไม่เข้าจริงๆแหละทุบยังไงก็ไม่ตายนะครับแล้วมันมีความบ้าคลั่งดูดิดูมันใส่หัวดิดูดิมันกัดไม่โดนศัตรูนะแต่มันหมุนตัวแบบหมุนมั่วดูดิ นี่แหละที่มาของฉันฉันเลยเป็นบอสไงบอสแห่งความบ้าบอสแห่งตัวเหี้ย ถึงแม้ฉันพวกฉันเผ่าฉันจะไม่ได้ความที่หนึ่งในความบ้านะ เอาละแต่ฉันก็บ้าคลั่งพอได้ใจเอ้าลูกน้องตัวหนึ่งยังเหลือเอ้าสองตัวเลยนะครับตอนนี้เหลือตั้งสองตัวโอ้โหซึ่งบอกเลยว่าไอ้นี่ทำอะไรของมึงเนี่ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยออกไปช่วยโลกเร็วตัวเหี้ยตัวนี้มันติดมึงหาจังหวะทองนี่ฟาดมันเลยหาจังหวะทองหาจังหวะทองหาจังหวะทอง เดินไปดิเดินไปดิเอาโอ้โหลูกน้องแป้งปิวออกมา เอาตัวเขาเอาบักนี่เอาบักนี่เอาบักนี่จะไปกัดเขาจะไปกัดเขาตายเองโอ้ยบักปอบมึงโอ้ยไอ้ดีไปก็รอยเขาไปหาเขาตายเองเอาละตอนนี้โอ้ตายหมดเลยนะครับ โอ้ มันบ้าอะไรวะเนี่ย เอารับลงส่งชุดและสไลเดอร์แมนกับช้างอวกาศดูซิจะเป็นยังไงนะครับป๋านี่เจองงอะดิฮะมีขาด้วยโอ้โหดูตัวนี้ดูตัวนี้โอ้โหมึงทำอย่างกับกูแม่งตัวไร้กระดูกโอ้โหนะครับตะกี้มันโยกเหมือนหมาเลยนะครับโยกเหมือนไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเส้นมาม่านะครับนะโอ้โหนะครับนะตอนนี้ผมบอกเลยว่าช้างแพ้แน่ๆเลยว่ะชุดอวกาศตายหมดแน่ๆเลยว่ะดูแรดสไลเดอร์แมนตายหมดแล้วนะครับตัวบวกนะครับนะส่วนตัวตีไกลดิคือแบบ ได้แต่ร้องถึงแม่ของฉันเอาจบแล้วเหรอ กูยังร้องเพลงไม่จบนี่พวกมึงตายกันหมดเลยเหรอโอ้โหนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบกันไปในคลิปนะครับพี่กอริลลาสู้กับกองทัพ เผ่าตัวเฮียกนะครับนะซึ่งบอกเลยว่า จะเลยนะครับตะกี้อ่ะโหดหรือเปล่ามาดูกันนะครับนี่บอกเลย บอกเลยบอกเลยบอกเลยฉันตอบพวกแกหมดอะหัวโมงอะเมินอะเดเมินอะเดมากัดกูเลยมาโอ้โอ้ไอพวกนี้แม่งกัดแขนนะครับรู้จุดอ่อนโอ้โหปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อยฉันให้ฉันได้ต่อยบ้าง โอ้โหผมว่าตายแน่ๆเลยว่ะหัวหน้าเหียกตายแน่ๆไม่ใช่ไม่ใช่หัวหน้ากอริลลาตายแน่ๆเลยว่ะโอ้ไม่นะแกเป็นลูกศิษย์ข่อยเลยนะเฟ้ยแกต้องชนะมันได้ดิเอาละตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนตายสักตัวเลยว่ะชิบหายแล้วผมว่ามันตายแน่ๆเลยว่ะนะครับจบกันไปในคลิปนี้นะครับนะถ้าน้องๆมีไอเดียอะไรน่าสนใจมีเกมอะไรอยากให้พี่เล่นลองบอกดูได้นะครับถ้าพี่สนใจพี่ cast ให้น้องแน่นอนนะครับนะโอเคนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าเอ้ยตายแล้วตัวหนึ่งวะนะครับแล้วก็ต้องมาดูนะครับว่าไอ้นี่มันจะรอดหรือไม่รอดแต่ผมว่าเดิมเลยนะว่า ผมว่ามันไม่รอดนะครับนะเพราะว่าตอนนี้บอส ตัวเหียกยังไม่ตายเลยนะครับอุ้ยแต่มันก็ฆ่าได้หลายตัวแล้วว่ะ3ตัวแล้วนะครับนะตอนนี้4ตัวแล้ว4ตัวแล้วอ่ะเมื่อไหร่มันจะฆ่าหมดเนี่ยงั้นผมขอตัดไปเกือบจบแล้วกันนะครับนะอ่ะเอาละครับตอนนี้ก็เกือบจบแล้วครับมีแค่2ตัวสุดท้ายนะครับเนื่องจากพวกมันฆ่ามาหมดแล้วแล้วก็เหลือแต่บอสนะครับซึ่งบอสบอกว่าเฮ้อฉันน่ะทำท่าติดไม้เพื่ออยากมาเจอกับแกเฉยๆ ส่วนไอ้กองหัวหน้ากอริลลายักษ์ก็บอกเฮ้อฉันก็อยากเจอกับแกเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยฉันน่ะขอพักแป๊บ แต่ <laughs> ทั้งที่จริงไม่ใช่นะครับนะ AI มันเดินชนของมันเองอะดูดินะครับอ่ะเดี๋ยวกูจะเคลียร์เองนะเดี๋ยวกูจัดการมึงเองไม่ต้องห่วงหน้ามึงอยู่นั่นแหละอยากเจอกูนักใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวกูเดินอ้อมไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูจะตบตูดมึงแบบเน้นๆเลยนะแบบมาบี้โปโกะเอาละเอาละมา ดูซิมันทำอะไรผมได้นะครับ โอเคขอตบตูดด้วยนะเอาละครับตอนนี้นี่เนี่ยโอ้โหตบตูดดิชอบตบตูดชอบตบตูดผมบังคับ ทีม2ไม่ได้อะประเด็นนะครับนะแล้วตัวเหียกมันก็ถอยไปไม่ได้ด้วยเพราะมันติดต้นไม้ด้านหลังพอจะไปด้านหน้าก็ติดเหมือนกันเอ้ยอย่างนั้นแหละโอ้โหนะครับนะหัวหน้ากอริลลาบอกกูใจดีอ่ะกูหยิบมึงขึ้นมาก็ได้เอาละตอนนี้เอาหยิบขึ้นมานะ หัวหน้ากอริลลาบอกต้องออกมาเจอกันสิ <laughs> นะครับไอ้หัวหน้าเหียกบอกเฮ้ยขอบใจว่ะ ที่ดึงกูออกมากูจะได้ข้ามง่ายๆอย่างนี้เราจะได้เจอกันมันจะได้ดูแน่ดีเอาละโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดินี่แน่อาจจะนี่แน่ นี่แน่โอ้โหใส่เข้าหน้านี่แน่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 ครั้งตะกี้ที่กูมาตุรการแล้วมึงไม่จำหรือไงว่ามึงแพ้เฮ้ยนี่แน่หมัดขวาเข้าไปหมัดขวาหมัดซ้ายเข้าไปหมัดนี่นี่ต่อยซ้ำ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 โอ้โหเจ็บครับเจ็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 บอ๋อ จะมันจะไม่ตายเดี๋ยวตายนะครับอ้าปากค้างเลยนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละในการเล่น ชนเผ่าตัวเหียกนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าซี่แงแกนะครับถ้ามันเจอกับกอริลลายักษ์ตัวเดียวนะครับ โอเคบายขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่อง B STORY GAME นะครับซึ่งช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำ story ล้วนๆเลยนะครับนะแบบไม่มีการ cast เกมเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะ เพราะว่าฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรเกี่ยวกับการทำ story แบบว่าการกล้วย story การกล้วยในเกมแท็บฮอกอายในเกมแท็บอะไรอย่างเงี้ย story อะไรเงี้ยก็คือไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับ story ล้วนๆลงทุกวันศุกร์นะฮะและที่สำคัญถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ